ค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนวิธีการนะคะ แก้ปัญหาหรือว่ามาดูวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน โอเพนแชท นะคะ ในกรณีที่ โดนจำกัด โอเพนแชท นะคะ จะมีวิธีการยังไง จะต้องดูยังไงว่าเราโดนจำกัดหรือว่า ทำไมเราถึงใช้ โอเพนแชท ไม่ได้นะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายนะคะ การใช้งาน โอเพนแชท หลายๆคนนะคะอาจจะยังอาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีวิธีการมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงในการใช้ โอเพนแชท ไลน์ ของเรานะคะ มีเพื่อนคนนึงถามเข้ามาพอดีเลย แล้วก็จะทำคลิปเป็นคลิปตอบคำถามให้กับเพื่อนคนนั้นด้วยนะคะ เพื่อนคนนั้นเนี่ยค่ะถามเข้ามาว่า เดี๋ยวเราไปดูคำถามของเพื่อนคนนั้นก่อนนะคะ ขออนุญาตอ่านคำถามนะคะ ปึ๊บ สอบถามครับ โอเพนแชท โดนปิดกั้น แต่ยังมองเห็นการสนทนาของคนอื่น สมัคร โอเพนแชท ใหม่ก็ไม่ได้ ปิดกั้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งคำขอนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับ โอเพนแชท เนาะ ส่งคำขอไปทาง ไลน์ แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ ผมเป็นแอดแอดมินแชทด้วย อยากจะทราบว่าควรจะทำยังไงครับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เดี๋ยวเราไปดู นโยบายเกี่ยวกับ โอเพนแชท กันกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไปดูว่าข้อจำกัดของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเปิด ไลน์ ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ตั้งค่าค่ะทุกคน หรือว่ารูปฟันเฟืองเลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ จะมีศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ถ้าใครที่พบกรณีแบบนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ไม่ได้ส่งคำร้องหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องดำเนินการยังไงนะคะ เรามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีกรณีที่พบปัญหาในการใช้งานนะคะ ในในรูปของหมวดหมู่เป็นวงกลม แล้วก็เป็นไอคอนตัวตัวงงอะค่ะทุกคน แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างจะมีติดต่อสอบถามนะคะ อันนี้จะใช้ในกรณีที่ ท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง โปรดติดต่อเข้ามาผ่าน แบบฟอร์มติดต่อสอบถามนะคะ อันนี้จะเป็นกรณีสุดท้ายที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ก็คือเหลืออย่างเดียวก็คือส่งแบบสอบถามเข้าไปเนาะ ทีนี้เราจะมากรณีที่พบปัญหาในการใช้งานนะคะ เขาก็จะมีเครื่องหมายให้เราค้นหาปัญหาที่เราพบนะคะ เราก็จะค้นหาไปว่า โอเพนแชท นั่นเองนะคะ อ่า ก็มีผลลัพธ์ทั้งหมด สี่สิบสี่ สามสิบสี่ รายการก็มี เด็กเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาดูว่าอันไหนที่ตรงหรือว่าคล้ายกับปัญหาที่เราพบ ในการใช้งานตอนนี้นะคะ ก็คลิกเลือกตรงนั้นเลย เขาก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่าน แล้วก็ กรณีที่พบเป็นยังไง จะมีนโยบายเกี่ยวกับของเขายังไง แล้วก็จะต้องมีวิธีการแก้ไขยังไงเบื้องต้นนะคะ อ่าของเราจะเป็นใช้งาน โอเพนแชท ไม่ได้ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป มีความจำมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะถูกจำกัดการใช้งานนะคะ เนื่องจากตรวจสอบว่า พบว่ามีการละเมิดหรือการการกระทำที่คาดว่าจะละเมิดข้อกำหนด การใช้บริการนะคะ หากพบปัญหา โอเพนแชท ดังต่อไปนี้นะคะ ปัญหาที่เราพบดังต่อไปนี้นะคะ ที่เขาจะทำการจำกัดบัญชีของเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง ส่งข้อความไม่ได้โดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่เราเคยส่งอยู่ในแชทอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่งไม่ได้ สอง ก็คือไม่สามารถสร้างโน้ตหรือว่าทำอะไรในแชทได้ สาม ก็คือไม่สามารถสร้าง Open Chat ใหม่ หรือว่าเข้าร่วม Open Chat ได้ที่เป็น Open Chat นะคะ ก็คือเข้าไม่ได้เลย โดนจำกัดการใช้งาน Open Chat วงกลมใหญ่ๆ ก็คือ Open Chat นะคะ ทีนี้เมื่อสิ้นสุดระยะการจำกัดการใช้งานแล้ว คุณสามารถใช้งาน Open Chat ได้อีกครั้งนะคะ โปรดตรวจสอบข้อกำหนดการใช้บริการลายข้อที่ สิบสาม อันนี้ เพื่อเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ถูกจำกัดในการใช้งานในครั้งต่อไป ในกรณีที่เขาจำกัดการใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีบอกในนโยบายข้อที่ สิบสาม เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะทุกคนจะเป็นข้อจำกัดการใช้งาน แต่ในส่วนของ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปอ่านเองเลย เพราะว่ามีเนื้อหาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ จะเป็น นโยบายเกี่ยวกับการใช้ Open Chat ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนว่าเราเราพอเราไปตรวจสอบดูว่าของเราเนี่ยคะมี ที่คล้ายคลึงกับตรงนี้ไหมนะคะ ปัญหาที่เราพบเป็นแบบนี้ไหมที่เขาทำการจำกัดนะคะบัญชีของเรานะคะเราก็สามารถมาตรวจสอบตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็สามารถ แต่ว่าข้ออื่นเราก็สามารถดูได้นะคะทุกคน สามารถตรวจสอบได้เหมือนกัน เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราทำอะไรที่มันตรงกับนโยบายของ Open Chat หรือเปล่าที่เขาห้าม หรือว่าเขาไม่ให้ปฏิบัตินะคะ ในส่วนของตรงนี้เขาก็สามารถ ระงับหรือว่า ปิดกั้นจำกัดการใช้งาน โอเพนแชท ของเราเหมือนกันนะคะ ถ้าในกรณีที่เขาจำกัดการใช้งานเนี่ย จะ อยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าแล้วแต่บัญชีบางบัญชีเขาก็จำกัด ไปนานมากๆเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกรณีของเรานะคะที่ที่เป็นปัญหา ว่าเขาจะทำการจำกัดข้อมูลของเรานานแค่ไหนนะคะ ในการใช้ Open Chat ต่อมาเราไปดูนโยบายเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะไป ไปส่ง ไปส่งแบบแบบ แบบสอบถามเข้าไปใน Open Chat Line นะคะ เพื่อที่จะแจ้งปัญหาที่เราพบให้เพื่อนๆนะคะทำการแคปหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอของ Open Chat ของเราเนี่ยในขณะที่เกิดปัญหาอยู่นะคะ เพื่อที่เราจะไปแนบแนบไฟล์รูปภาพเข้าไปให้ ไลน์นะคะ ในแพลตฟอร์มของ ไลน์ เพื่อเขาจะได้เห็นปัญหาที่เราพบนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการ หาปัญหาของเรานะคะ ทีนี้เราจะกลับไปที่ ตัว Open Chat เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปดู แพลตฟอร์มในการที่เราจะส่งนะคะ ทีนี้กรณีที่ไม่ทราบที่มาของการละเมิดนะคะ คือเราอ่านมาแล้วในหน้านั้นนะคะ ไม่มีปัญหาที่ ที่พบนะคะไม่ไม่ตรงกับของเราก็สามารถก็ติดต่อเข้าไปนะคะ ยังทีมงานนะคะ ผ่านแบบฟอร์มติดต่อสอบถามนี้นะคะ เพื่อนๆก็คลิกไปเลย แบบสอบถามนี้นะคะ ก็จะเขาก็จะให้กรอกรายละเอียดนะคะ มีอีเมลเขาก็จะสอบถามอีเมลที่ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ มีหมวดหมู่มีรายละเอียด เขาก็จะแจ้งเบอร์เรา อีเมลของเรา เราก็ทำการเลือกรูปภาพนะคะ ทุกคน แนบรูปภาพที่คุณคุณน้ำฝนบอกว่าให้เราแคปหน้าจอนะคะ ปัญหาที่เราพบนะคะ สามารถแนบไฟล์ได้ สูงสุดนะคะห้าไฟล์ ซึ่งไฟล์ของเขาจะต้องเป็น เจ พี อี จี นะคะ เป็นไฟล์ กิฟ เป็น พี เอ็น จี แล้วก็ไฟล์ต่างๆ พี ดี เอฟ ก็แนบได้นะ หลังจากนั้นข้อมูลของเราก็จะแจ้งเข้ามานะคะ แจ้งเข้าไปยังไลน์ แล้วเขาก็จะติดต่อของเราเข้ามาผ่านอีเมลนะคะ ว่าตรวจสอบปัญหาของเราแล้วปัญหาเกิดจากอะไร มีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นยังไงนะคะ แค่รอรอให้ไลน์ตอบมาผ่านอีเมลเท่านั้นเอง ก็ทำการส่งนะคะ จากนั้นก็รอรอรออย่างเดียวค่ะทุกคน ถ้า ใครกำลัง ประสบปัญหาแบบนี้อยู่ปัญหาตรงกับที่คุณคุณน้ำฝนได้แจ้งไปนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เออลืมบอกไปถ้าทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวจะช่วย ช่วยหาคลิปมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ปัญหาช่วยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ